สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาเจอน้องเจ้าขาแล้วค่ะ กับเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องเจ้าขาเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวงานแฟร์นะคะ ของมอเจ้าคุณกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศนะคะ ที่เป็นแบบโซนของแม่ค้าที่เขาขายของกันนะคะ ว่าจะมีร้านเด็ดนะคะ ร้านอร่อยอะไรบ้าง ซึ่งข้างหลังน้องเจ้าขาเนี่ยก็คือจะเป็นข้าวหลามนะคะ คือเขาย่างกันแบบร้อนๆเลยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะโอ้โหแบบควันขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆน่าทานมากเลยนะคะ แหมดูไฟสิ อันนั้นคือเพิ่งย่างใช่ไหมคะพี่ อันนั้นคือเพิ่งย่างนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือย่างแล้วนะ สีมันจะเกรียมๆขึ้นมาหน่อยนะคะ หลังจากที่แบบเราสั่งปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวพี่เขาก็จะเอาไปตอกตรงนู้นใช่ไหมคะ เพื่อว่าสามารถทานได้เลยเนาะ วุ้นเส้นนะคะ สูตรโต๊ะจีนเยาวราชเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ อันนี้อันนี้คืออะไรอะคะพี่คะ อันเนี้ย เมนูอะไรเอ่ย อันนี้เมนูอะไรอะคะพี่ กะเพราหมู แล้วก็มีอ่าเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็คือกระเพาะปลานะคะ น้ำแดงของแท้ค่ะ ร้อนๆเลย
ได้ทั้งร้านอ่าตุ๊กตาตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านนะครับนะ
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมยิงปืนนะคะเพื่อนๆยิงปืนกับจับฉลาก
หรือจะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าสักชิ้นก็ได้นะครับเออจะเป็นที่นอนสักผืนอ่า
ตุ๊กตานี่ตัวเบิ่มเลยค่ะเพื่อนๆ
พัดลมสักตัวนะครับนะเตาย่างชาบูสักเครื่องหนึ่งเออ อยากได้เตารีดอยากได้เตาแก๊สก็เอากันไปนะครับนะ มาเดินตามเข้ามาเลยมาคุณน้อง
อันนี้เป็นจับฉลากนะคะเพื่อนๆ
เออ เดินมานั่งได้เลยนะครับเออตรงไหนมีพื้นที่ว่างเออตรงไหนมีพื้นที่ว่างนะครับเนี่ย
ฝั่งขวามือเป็นบิงโก
อ่าเลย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 เออเดี๋ยวแจกห่างได้ตัวหนึ่งเออแจกห่างแจกเป็ดแจกที่นอนแจกแพะมามั่งก็ดีเหมือนกันโต๊ะหนึ่งยังว่างเอ้ยโต๊ะหนึ่ง
ตรงนี้เป็นปลาเป้านะคะเพื่อนๆ ปลาเป้านะนักศึกษากำลังปาเป้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ
เออโต๊ะหนึ่งยังว่างเออโต๊ะหนึ่งยังว่างโต๊ะ
ไปละเอาสองละสองเม่นมาเม่น
หกยังมีอยู่เออโต๊ะสองพอได้โต๊ะสามก็ได้อยู่เออแต่โต๊ะสี่กำลังกินน้ำอยู่คือน้องเป็นโคตรดี
อันนี้ก็จะเป็นอาหารต่อเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้จะเป็นโซนนักศึกษาตรงนี้จะเป็นโซนแม่ค้าแล้วนะ
โอเคไหมครับ
อันนี้เป็นเกาลัดนะคะเกรด
ได้
เอนะโอ้โห
ได้ได้
แล้วก็มีเป็นลูกตุ้มด้วยนะ
เออ แต่ถ้าเรามองไม่เห็นไม่ดู
แล้วก็เป็นบ้าบินนะ บ้าบิน บ้าบินนี่คือแบบมะพร้าวน้ำหอมเลยนะคะสามพรานนะ แล้วก็เป็นของทอดนะคะเพื่อนๆร้านนี้เป็นห่อหมกทะเลย่างนะคะ
เออ เดี๋ยวไปเลย เออ
อ่าวมะนาวนะประจวบนะคะ
ดี
ก็มีทั้งปูไข่แมงดารวมปลากุ้งนะ
เรา
ถัดมานะคะ ก็จะเป็นกุ้งเผานะคะ วี เอส นะ
คนเดียวด้วย
ทะเลถังระเบิดนะคะ โอ้โห น่าทานมากเลยนะ ทะเลถังนี่ก็คือจะรวมหลายอย่างนะคะ เพื่อนๆ สามารถหยิบทานได้เลย กุ้งนี่คือย่างแบบร้อนๆเลยนะ ตัวใหญ่ๆ
อีกสองวันเราจะไปอยู่วัดเอออีกสองวันเราจะไปอยู่วัด
ทะเลถังก็จะมีหมดนะ มีทั้งหอยทั้งกุ้งนะคะ แล้วเขาก็ผัดซอสมาแล้วด้วยเข้มข้นน่าดูเลย
ตามรถรอยังว่า รออยู่เนี่ย เออบอกให้หนึ่งเมืองก็มาของจะขึ้นนู่นของจะขึ้นนี่
นี่นะคะ เป็นไก่ย่างเขาสวนกวางเลยนะคะ โอ้โห น่าทานมากเลยร้อนๆเลยนะ แล้วเขาก็จะมีเป็นเมนูพวกแบบ ตำด้วยนะ มีตำไข่เค็มตำไทยตำลาวนะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ใครอยากทานก็นี่ตรงนี้ได้เลยนะ นี่โอ้โหแซ่บๆน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ก๋วยเตี๋ยว
ต่อมานะคะก็จะเป็นร้านอีนุนะคะยากินะ ขนมหน้าหมาปกติเราจะเห็นเป็นขนมหน้าปลาใช่ปะแต่นี้เป็นหน้าหมานะแล้วก็มีหลายหลายไส้มากๆนะคะมีทั้งโอริโอครีมคัสตาร์ดช็อกโกแลตนะแล้วก็หน้าตาน้องน่ารักมากเลยน่ารักปุ๊กปิ๊กนะคะ แล้วก็บล็อกจะเป็นแบบนี้เลยต่อมานะก็จะเป็นร้านแม่ปานีค่ะเป็น หมูติดมันนะโอ้โหเป็นแคบหมูนะน่าทานมากเลยค่ะมีหลายแบบนะ
ร้อนเลยครับชิมได้นะครับเจ้าของร้านได้อยู่จริง
<laughs> มีอย่างนี้ด้วย แล้วก็เป็นอ่าไส้อั่วนะคะแล้วก็เป็นแคปนะคะถัดมานะคะก็จะเป็น ข้าวหมกไก่นะแล้วก็ซุปหางวัวนะคะ
ทอดข้าวเหนียวร้อนๆเลยจ้า
แล้วก็เป็นไก่ทอดนะคะโอ้ค่ะมีมะขามนี่ด้วย
ใช่ค่ะ
คือ
ปีแรก
เพื่อนๆนี่เพื่อนตรงเดินเลยแบบคุ้นเลยอ๋อเราเจอกันที่งานเรือนแพใช่ไหมคะอันนี้
งานเรียนแฟร์
ที่เราถ่ายคลิปสั้นถ้าเพื่อนๆจำได้นะ
อ่ามาอุดหนุนนะคะ
โอ้ ค่ะ
คืนแรกเลย
อ่าแล้วก็มีทั้งข้าวหมกนะแบบต้องฝากร้านกันหน่อยละมีข้าวหมกนะคะแล้วก็มีซุปหางวัวด้วยใช่ไหมคะนี้
ทุกอย่างงัวไม่ได้เอามาดิ
อ๋อจะเป็นหลักๆเป็นข้าวหมกเนาะแล้วก็เป็นไก่นะไก่ทอดนะคะโอ้น่าทานน่าทานนะคะ
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยนะอร่อยบอกแล้วเคยกินแล้วอร่อยแน่นอน รับประกันรับประกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะบาย ต่อมานะคะก็คือร้านอ่า สนั่นใช่ไหมคะ
สนั่นหวั่นไหว
สนั่นสนั่นหวั่นไหวนะคะ <laughs> สนั่นหวั่นไหวเป็นไข่หมึกนะไข่เทนะไม่มีแป้งเลยนะคะร้อนๆกันเลยนะคะ
เข้าไม่ทันแล้ว
โอ้นี่ทอดไม่ทันเลยนะโอ้โหจากสองเตาเลยนะโอ้โห แหมแน่นๆนะใครชอบแบบหนึบๆนะคะกับน้ำจิ้มแซ่บๆนี่มาตรงนี้ได้เลยต่อมาเรามาอยู่กันที่เบอร์เกอร์นะคะ เบอร์เกอร์พับแอนด์เคบับนะคะก็จะมีตามนี้เลยนะมีหลายอย่างนะคะ เนื้อไก่ทูน่าไส้กรอกแล้วก็อิสลามทานได้ด้วยใช่ไหมคะอ่าอิสลามทานได้นะฝากท้องได้ตรงที่นี่เลย ขอบคุณค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอ่ากระเพาะปลาน้ำแดงนะคะแหมน่าทานจริงๆแล้วร้อนๆกันเลยนะคะมีทั้งไข่นกกระทานะคะพี่คะอันนี้ใส่มีอะไรบ้างคะพี่มีหน่อไม้เหรอคะ
ไม้เลือดแล้วก็ไข่
หน่อไม้เลือดกับไข่นะมาได้เลยนะคะเข้มข้นมากๆเลยมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ กับร้านกระเพาะปลาน้ำแดงค่ะ ร้านนี้นะคะก็คือร้านเค้กวิเศษนะแบบ family นะคะขนมนี่แบบมีน่าทานเยอะแยะมากมายเลยนะคะเค้กนะคะก็จะเป็นมีหลายรสชาติเลยเนาะมีทั้งช็อกโกแลตนะคะวานิลานะแล้วมีราดแยมด้วยโอ้สุดยอดเลยค่ะ ต่อมาค่ะร้านนกน้อยนะคะแมลงทอดนะใครชอบแบบแมลงทอดรสด่วนนะมาตรงนี้ได้เลยนะคะ ทอดสดใหม่ด้วยนะ
แมลงไหมจ๊ะทำได้
นี่น่าทานน่าทาน
ไป
ร้านก็มีหมดเลยนะหนอนไม้ไผ่สดิ้งนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแนวแบบเหมือนเกาหลีเกาหลีกันบ้างแล้วนะคะ ก็จะเป็นเป็น เรื่องมันนะคะ ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะ แล้วก็จะมีอาหารเกาหลีอย่างอื่นด้วยนะ จะเป็นต็อก โซต็อกนะแบบไม้ อันนั้นมันต็อกโบกีใช่ไหมคะ อ๋อต็อกโบกีด้วยนะคะ โอ้อันยองอาเซโยกันเลย <laughs> 감사합니다 น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็พวกของทอดนี่คือมีผงให้เลือกด้วยใช่ไหมคะพี่ อ๋อ แล้วก็มี corn dog ด้วยนะ คืออันนี้คือใครสั่งก็คือทอดเลยนะคะ แบบสดสดใหม่ๆนะ เกาหลีเกาใจต้องมาตรงนี้แล้วค่ะเพื่อนๆร้าน ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ร้าน อ่า ขวัญลอยแก้วใช่ไหมคะส่วนใหญ่ของก็จะคือจะเป็นของลอยแก้วหมดเลยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างเหรอคะพี่คะ
ก็หลักๆก็จะเป็นสลัดครับเอ่อเงาะลูกตาลลิ้นจี่สตรอเบอรี่ลำไยพวกเนี้ยครับ
แบบน่าทานมากเลยนะคะ คือแบบมีของลอยแก้วรวมกันหมดเลยหลายอย่างเลยเนาะส่วนใหญ่เขาจะกินเป็นอะไรกันเหรอคะพี่
ส่วนมากก็จะเป็นนี่นะครับสลัด
สลัดเนี่ยนะ
ไฮไลท์ของเราเลยเป็น sig
ก็คือจะเป็นไฮไลท์เนาะ
ใช่ครับ signature ของเราเลย
เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากกินสละลอยแก้วใช่ไหมหรือว่าแบบผลไม้ลอยแก้วอย่างอื่นก็มาตรงนี้ได้เลยเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะปกติที่เราไปงานแฟร์จะไม่ค่อยมีร้านแบบนี้เนี่ยเนี่ยเดินปุ๊บเจอร้านพี่ร้านแรกเลยเนี่ย ฝากท้องตรงนี้ได้เลยนะคะ สดชื่นเนาะ อันนี้เป็นไทยากิขนมปลาไทยากินะคะ ก็มีหลายรสหลายไส้เลือกกันได้เลยนะ แล้วร้อนทำจากตรงนี้เลยค่ะ โอ้โห น่าทานมาก ส่วนใหญ่ไส้ standard จะเป็นไส้ถั่วแดงใช่ไหมคะพี่ แล้วก็จะมีพวกแบบไส้อื่นก็มีนะ แบบใครที่ชอบแบบชาเขียวมัทฉะหรือว่าจะเป็นช็อกโกแลตก็มาได้เลยนะ โอ้โห น่าทานมาก ร้านที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็คือร้านแม่น้อยนะคะ ก็จะเป็นข้าวเกรียบกุ้งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นทำขนม อันนี้คือขนมอะไรคะ ขนมลาใช่ไหมคะ ขนมลานะคะทำแบบร้อนๆกันเลยนะคะ นี่ อันนี้พี่เขาก็จะมาม้วนๆใช่ไหมคะ จากนั้นก็จะเอาไปวางตรงนั้นนะ แต่วิธีทำก่อนหน้านั้นน่ะจริงๆพี่เขาจะเอาแป้งตรงนี้ใช่ไหมคะพี่ แล้วก็มาร่อน แต่ก่อนอื่นเราต้องทาน้ำมันก่อนเนาะ เพื่อให้ขนมไม่ติดกระทะนะคะ อ่า นี่ตามที่น้องเจ้าขาบอกแล้วพี่เขาก็จะมาร่อนนะ ขนมนี่กว่าจะทำได้แบบนี้นี่ต้องมีความชำนาญมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆกว่าจะได้แบบนี้นะ แหมน่าทานมากเลยใครอยากกินขนมร้านก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ ร้านพ่อพยอมนะคะ เป็นน้ำพริกหน่อไม้นะคะ ต้มกับใบยะนางนะ สูตรแบบต้นตำรับนะคะ เจ้าแรกของวัดโบสถ์เลย อันนี้นะคะก็มีหลายอย่างค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นน้ำ น้ำพริกเผาผัดนะคะ หรือว่าน้ำพริกปลาทูอ่าไม่ใช่น้ำพริกปลาร้าสับนะคะทรงเครื่องน้ำพริกตาแดง คือตรงนี้เนี่ยรวมหลายน้ำพริกเลยนะคะใครอยากมาทานนะคะ ก็มาตรงนี้ได้เลย
ต้มมายานางกันหน่อยเลยจ้า
อันนี้เป็นหน่อไม้ใช่ไหมคะ หน่อไม้ต้ม อ๋อ หน่อไม้ต้มใบยะนางนะคะ
กันหน่อยเลยจ้า
โอ้
พริกตาแดงแมงดาปลาย่างจ้ะ
ร้านไลลานะคะ หอยทอดนะคะ แบบกระทะร้อนเลยนะคะ โอ้โห นี่เขาก็ทอดแบบนี้เลยนะคะ กระทะร้อนนะ แป้งกรอบๆเลยนะอ๋อแล้วก็มีแบบเป็นรวมด้วยเหรอคะมีทั้งปูอัดกุ้งนะอ๋อเป็นทะเลใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเป็นหอยทอดแบบปกติด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือทอดแบบร้อนๆอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้น่าทานมากเลยค่ะ
เราจะ
อะไรนะคะ
กรอบอร่อยนะครับ
แป้งกรอบอร่อย
เป็นสูตรแป้งของที่บ้านเอง
อ๋อเป็นสูตรของพี่เขาเลยอืมผสมแป้งเลยนะต้องกรอบนอกนุ่มในแน่เลย อืมต่อมาเรามาอยู่กันกับร้านขนมตาลนะคะกล่องละสามสิบนะอ่าขนมตาลนี่คือร้อนๆนึ่งแบบสดๆเลยนะควันระอุกันเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหแล้วก็ยังมีอ่าเป็นของเชื่อมนะคะก็คือจะเป็นมะตูมเชื่อมใช่ไหมอ่าลูกตาลเชื่อมอันนี้คือร้านเดียวกันเนาะพี่เนาะหนูจะได้อธิบายถูกกลัวเดี๋ยวอธิบายผิดยุ่งเลยแล้วก็เป็นขนุนเชื่อมนะอันนี้เป็นน้ำน้ำลูกตาลเหรอคะอ๋อน้ำตาลสดอ่ะแล้วก็จะมีน้ำตาลโตนดด้วยโอ้โหครบในร้านเดียวเลยนะคะมาได้นะ นะคะจะเป็นไก่อบน้ำผึ้งนะคะหมูกรอบหมูแดดเดียวสันคอหมูอบน้ำผึ้งนะคะซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนะโอ้โหฉ่ำๆกันเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีเป็นซี่โครงด้วยนะโอ้โหน่าทานมาก นี่เขาได้รางวัลของเชลชวนชิมแล้วด้วยนะคะเนี่ยร้านนี้นะคะก็คือร้านไส้กรอกอีสานนะคะย่างกันแบบร้อนๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ อื้อหือ สุดยอด อันนี้เขาบอกว่าเป็นราชานะคะหมอนทองแน่เลยใช่ไหมใช่ราชาหมอนทองนะคะคัดเกรดคุณภาพนะคะแหมเนื้อนี่คือเนียนน่าทานจริงๆเลยค่ะมีชูสองนิ้วซะด้วยแหมพ่อค้า <laughs> อันนี้นะคะแบบเป็นลูกกันเลยนะแหมน่าทานจริงๆเลยอันนี้เป็นละมุนพุดดิ้งนะคะ มะพร้าวอ่อนนะคะเพื่อนๆโอ้โหน่าทานนะคะมะพร้าวเป็นลูกๆกันเลยนะ แล้วก็มีไอศครีมมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะเพื่อนๆก็คือจะมีถังตักตรงนี้เลยนะ ใครอยากทานไอติมนี่คือมาตรงนี้ได้เลยนะคะเขามีขายแบบเป็นเหมือนเป็นกล่องด้วยนะเพื่อนๆกับร้านละมุนนะคะ กับช่องเที่ยวป้าเจ้าขาพาไปค่ะ ร้านนี้นะคะก็คือร้านหอยนานึ่งนะคะปูนานึ่งปูนาดองนะคือเมื่อกี้จริงๆเราเดินจากซอยนั้นแล้วค่ะแต่ว่าเห็นร้านนี้แบบแหมน่าทานมากเลยนะคะแปลกใหม่มากเลยนะนี่ ร้านอ่าลุงพงนะคะลุงพุงนะอืมเขามีเป็นเชียงปลาสลิดด้วยนะแปลกดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหน่าทานมาก แล้วก็ยังจะมีปลากดย่างนะที่เพื่อนๆเห็นนะคะแล้วก็มีต้มโค้งปลากดย่างด้วยนะแหม ปูนานึ่งก็มีแล้วก็เป็นหอยนะคะหอยนานึ่ง ร้อนๆกันเลยกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านลุงสมพรนะคะก็จะเป็นข้าวโพดนะคะแล้วก็เป็นสมหวังนะคะแล้วก็มีถั่วด้วยนะแหม เพลินๆกันเลยนะคะอุ๊ยอันนี้อันนี้แปลกดีอันนี้เป็นเข่าคายเนี่ยเลยใช่ปะใช่ว่ามันจะเป็นแก๊บแจ๊บข้างในอ่ะเพื่อนๆหายากนะบางทีอ่ะกว่าจะได้กินแบบเนี้ยโอ้เพื่อนๆร้านนี้นี่คือแบบวัยรุ่นนักศึกษานี่คือแบบลุมกันเลยก็จะเป็นแบบของย่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นชาชักแบบสตูลนะ แหมน่าทานต่อมาก็เป็นไก่ย่างนะคะอ่าพิษณุโลกนะคะย่างกันแบบร้อนๆนะคะ มีทั้งเนื้อนะคะแล้วก็มีทั้งแบบเป็นตับตบด้วยนะ อันนี้น้ำอัดลมนะคะเป็นแบบวุ้นๆเลยนะคะ แหมร้อนๆนี้กำลังซดที่สดชื่นเลย อันนี้เป็นเหมือนผัดผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่ผัดซีอิ๊วมีมักกะโรนีด้วย แล้วก็มีผัดไทยด้วยนะ ผัดวุ้นเส้นก็มีเยอะเลยค่ะเพื่อนๆรวมเส้นหลากหลายเส้นอยู่ที่ร้านเดียวนะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านขนมไทยนะคะฮุสนุนใช่ไหมใช่ฮุสนุนนะคะ กระทงหวานนะคะ ก็จะเป็นขนมหวานใส่กระทงนะ มีหลากหลายเลยค่ะเพื่อนๆสีสันคือสดใสมาก แล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ เพื่อนๆชิ้นแค่ชิ้นละสิบห้าเอง มีทั้งทองหยิบทองหยอดขนมตาลก็มีนะคะแหมครบเลยค่ะ อยู่ในร้านเดียวเลยนะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านกาละแมนะคะ แม่เสงี่ยมใช่ไหมคะและตอนนี้เขาก็กวนกาละแมอยู่ด้วยเนาะแหมกวนกันแบบร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆเขามีโชว์ทำให้ดูเลยนะแหมนอกจากน่าทานแล้วเราได้เห็นบรรยากาศแบบตอนเขาทำนี่แบบสุดยอดมากเลยนะคะเขาบอกนะว่าหอมหวานมันนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย และกาละแมก็มีหลายรสหลายรสชาติเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกาละแมเป็นแบบกะทิสดนะคะ ใบเตยทุเรียนก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวแดงกับพุทรากวนก็มีด้วยนะ แล้วก็มีลูกอมแบบเหมือนลูกอมกะทิด้วยนะเพื่อนๆโอ้โหเคี้ยวหนุบหนับกันเลยนะ นะคะ ร้านนะคะก็คือร้านกุยช่ายนะคะกรอบนะคะท็อปฮิตใช่ไหมคะโอ้โหมีหลายไส้เลยนะคะเพื่อนๆมีทั้งกุยช่ายนะคะ แล้วก็ไส้ที่พี่เขาใส่อยู่พี่คะขอโทษค่ะไส้นั้นไส้อะไรอะคะพี่
กะหล่ำปีวุ้นเส้นเห็ดหอมครับผม
กะหล่ำปีแล้วก็มีมีหลายไส้ด้วยเนาะมีทั้งข้าวโพดเผือกแล้วนะ
ข้าวโพดเผือกหน่อไม้
อันนี้หน่อไม้เหรอคะโอ้แปลกมากเลยค่ะมีหน่อไม้ด้วยนะและแป้งนี่น่าจะเป็นแบบบางกรอบด้วยนะคะเพื่อนๆนี่พี่เขาทำแบบแบบสดๆเลยนะคะทำไปทอดไปเลยนะ ไส้ก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะใครอยากทานนะคะ ของทอดอร่อยๆกับหลากหลายไส้ก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ กับกุยช่ายกรอบนะคะท็อปฮิตนะคะ
ยาโบราณเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านเก๋โรตีสายไหมใช่ไหมคะเก๋เนาะโอเค เก๋นะคะแล้วก็เป็นสูตรโบราณด้วยค่ะเพื่อนๆแป้งนะทำจากใบเตยสดใช่ไหม
ใช่ค่ะลองชิมเดี๋ยว
แล้วก็เส้นนะคะ คือทำใหม่เลยนะคะ แบบ
เส้นทำที่นี่ค่ะ
ค่ะก็แบบแหมน่าทานมีหลากหลายสีให้เลือกทานเลยนะคะ นี่
พี่คะ
หมายเลขต่อไปหมายเลข
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้
อ๋อค่ะ อันนี้พี่เขาให้ชิมเลยนะ คือเป็นแป้งใบเตยทำร้อนๆตรงเตานี้เลยใช่ไหมคะพี่
เส้นมาทำเสร็จ
ขออนุญาตนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ใบเตยสดนะคะ แล้วก็เป็นอ่าเส้นทำใหม่ด้วย อันนี้นะ มาขออนุญาตนะคะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
อือ
เป็นไงคะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ สุดยอด
ค่ะสูตรโบราณเลยค่ะ
หมายเลขต่อไปครับหมายเลขยี่สิบ
ขอบคุณค่ะ นกกระทาหั่นนะคะ หมักเครื่องเทศสมุนไพรนะคะแหมร้อนๆกันเลยนะคะ อร่อยสดใหม่สะอาดต้องลองค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ปูนาฟ้าใสนะคะ บางขุนเทียนนะคะ กรุงเทพนะคะ ก็คือจะเป็นอ่องมันปูใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นปูนาดองนะคะ จากปูนาแท้ๆเลยนะคะ อ่องมันปูนี่คือแบบเยิ้มๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆกินคู่กับข้าวนี่คือฟิน นี่น่าทานมากเขาบอกว่าอ่องมันปูนี่คือแบบทำแบบสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ และก็มีปูนาย่างนะจะเป็นตรงนู้นนะคะ ย่างแบบร้อนๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อ่องมันปูนี่คือเขาแกะมาให้เลยเนาะ แกะมาให้พร้อมทานเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โหแปลว่าลูกค้านี่เยอะมากนะเพื่อนๆเห็นจากกระดองปูนี่คือเขาแกะกันแบบทำกันไม่ทันเลยค่ะเพื่อนๆร้านเมนูอร่อยนะคะ ผัดไทยโบราณมีผัดไทยหลายแบบเลยค่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นกุ้งสดปลาหมึกแมงกะพรุนหอยนะคะ หรือว่าจะเป็นทะเลรวมนะคะโอ้โหผัดกันแบบร้อนๆกันเลยสามเตาเลยนะเพื่อนๆโอ้โหแปลว่าต้องอร่อยจริงนะโอ้โหข้างนอกนี่คือแดนน่าดูแล้วพ่อค้านี่สุดยอดมากนะคะสายย่อ โอ้โหผัดกันแบบร้อนๆโอ้ยไฟลุกเลยเพื่อนๆนี่ฝั่งโน้นไม่รู้ขายอะไรแต่เต้นได้ใจเหลือเกิน เดี๋ยวตามไปหาก็มี อันนี้นะคะเขากำลังตอกไข่นะอ่านี่ผัดผัดอันนี้เป็นพรีเซนเตอร์พี่เขาบอกนะแหม่ใครนะคะที่อยากมาทานผัดไทยแล้วก็เจอพี่เขาเต้นนะมาตรงนี้ได้เลยนะ เอาว่ะอันนี้ค่ะก็คือเป็นเครื่องนะคะมีทั้งเต้าหู้มีทั้งกุ้งแห้งนะแล้วแล้วก็เส้นนะคะยังไม่จบพี่เขายังไม่จบ อ่า โจ๊ะโจ๊ะ พี่ยังไม่จบ
เขาขายร้าน
ตอนนี้นะอยู่กันที่ร้านอ่าไก่ย่างเขาสวนกวางนะ ร้านบอกเขาสวนกวางแต่แหมพ่อค้านี่คือตัวตึงมากแดนไม่หยุดเลยตั้งแต่อยู่ตรงร้านผัดไทยแดนไม่หยุด นอกจากไก่น่าทานแล้วพ่อค้าก็เต้นมันเนอะ นี่ไก่ก็คือแบบฉ่ำๆเลยนะคะไก่ย่างเขาสวนกวางนะโอ้โหฉ่ำมากๆนะคะเขาย่างจากข้างหลังเลยนะคะเพื่อนๆมีส้มตำมีสารด้วยนะคะแซ่บนัวกันเลยค่ะเพื่อนๆ ร้านอุดมขนมเบื้องนะคะอร่อยนะคะชิ้นละบาทเดียวเองค่ะเพื่อนๆชิ้นนะคะก็แบบเล็กๆกำลังพอคำเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โหน่าทานมากเลยนะไส้เขาก็จะมีทั้งไส้หวานทั้งไส้เค็มนะคะเหมือนกับแบบปกติที่เราเห็นขนมเบื้องอันใหญ่ๆเลยแต่อันนี้ก็จะย่อมาเป็นแบบไซส์แบบมินินะแบบพอคำกำลังน่าทานค่ะเพื่อนๆต้องกรอบแน่นอนแป้งบางนะร้านนี้นะคะก็จะมีขายทั้งพุทรานมสดนะคะแล้วก็จะมีอ่าเก็บฟรุตเบอร์รี่นะคะแล้วก็เป็นอ่า ขาวน้ำผึ้งมีส้มด้วย สวนปาริชาตินะคะแหมน่าทานเหลือเกินมีผลไม้หลากหลายเลยนะคะ
ที่เขาไปด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อกี้เห็นพี่เขาเล่นอยู่ว่าอะไรไปด้วยไปด้วยอ๋อช่องเราชื่อช่องเที่ยวป้าเจ้าขาพาไปค่ะพี่ มาได้นะคะพี่เที่ยวเที่ยวป้าเจ้าขาพาไปสตรอเบอรี่ด้วยนะเพื่อนๆหนูน่าทานมากค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นร้านของดีจากเมืองสิงห์บุรีนะคะเป็นปลาช่อนแม่แม่ลานะคะแดดเดียวนะคะแล้วก็เป็นปลาสลิดแดดเดียวเนี่ยนะคะแหมรวมอยู่ที่ร้านเดียวเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็คือร้าน ขนม สาสาลี่แน่เลยใช่ขนมสาลี่นะคะสูตรแบบโบราณนะคะโอ้โหมีหลายแบบเลยนะคะเพื่อนๆมีหลายรสชาตินะคะขนมสาลี่เขาทำจากด้านหลังนี่เลยนะ นึ่งกันแบบสดๆเลยนะคะแล้วเขาก็ตัดเลยนะโอ้โหมีทั้งรสใบเตยกาแฟสตรอเบอรี่แล้วก็ส้มนะ อันนั้นน่าจะเป็นรสดั้งเดิมนะคะที่พี่กำลังทำอยู่นะ อืมสดใหม่จริงๆนะคะ มีเตาอยู่ข้างหลังเลยเพื่อนๆ อันนี้นะคะ เป็นร้านไอติมกะทิจากเกาะช้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จ้าร้านไอติมกะทิเกาะช้างนะคะ ก็จะเป็นไอติม
ใช้เป็นหัวกะทิเข้มข้นปั่นเลยค่ะ
เป็น เป็นยังไงนะคะพี่คะ
คือเราเอาหัวกะทิข้นๆจากเกาะชะจากเกาะอะค่ะแล้วเราก็มาปั่นเลย
อืม
ใช้หัวกะทิเข้มข้นค่ะ
แปลว่าต้องเข้มข้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหลายรสนะคะ
อ๋อมีรสอย่างอื่นด้วย
มีมีทุเรียนเราเอาเนื้อทุเรียนเข้าไปปั่น มีเผือกแล้วก็เอาเนื้อเผือกปั่น แล้วก็มีเนื้อเผือกโรยหน้าด้วย
อืม ก็คือเป็นผลไม้แบบแท้ๆเลยเพราะเราเอามาปั่นเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็อันนี้คือยังไงนะคะ พี่ก็คือใส่แบบถ้วยเหรอคะ
อันนี้เป็นใส่กะลาใส่ใส่มะพร้าวเลยมะพร้าวสดๆอะค่ะ
อ๋อใส่กะลา โอ้แบบมะพร้าวแบบอ่อนๆเลยนะ
ค่ะแล้ว ใช่แล้วเราก็เอาเนื้อมะพร้าวสดๆราดข้างบน
อืมคือจริง ๆ ของพี่เขาน่าจะมีหลายแบบนะ แต่ว่าน้องเจ้าขาเอาแบบแบบใส่กะลาเลยนะคะ
มาอันเนื้ออ่อนไง
นี่พี่เขาบอกว่าเลือกแบบเนื้ออ่อนๆเลยนะแล้วเพื่อนๆนี่น้องเจ้าขาได้มาแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นกะลาแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่คือจริงๆพี่เขามีแบบขายแบบหลายแบบนะคะ มีแบบเป็นถ้วยแล้วก็แบบกะลาแต่ว่าถ้ากะลาเนี่ยเราเลาะเนื้อแบบกินเพลินๆได้เลยอ่ะเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ
มีหลายแบบอย่าง มีหลายรสด้วยนะคะรสทุเรียนเป็นเนื้อทุเรียนลงไปปั่นเลย
อืมอ่ะมาเดี๋ยวชิม อุ้ยเนื้อ นี่มาแล้วค่ะเพื่อนๆอืม มันมีความหวานมันอะค่ะเพื่อนๆ แล้วถ้าเพื่อนๆตักเนื้อด้วยนะ มันจะแบบเข้ากันไปอีกอะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อุ้ยเสียวเสียว อุ้ยมา
ขอบคุณมากนะคะ
อืม มะพร้าวนี่คืออ่อนจริงๆ เนื้อเป็นเนื้อฟินมากกินกับฟินนี่คือเข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ
จะพอเหรอ อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณนี่ครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมเหลืออีก
ลมแบบ street food จริงๆอะเนาะนั่งเดินเดินกินหรือว่ายืนกินแบบนี้ไปเลยอะ อืม ฟินฟินคือดีอะร้อนๆแล้วกินไอติมนี้คือสุดยอดอะเป็นของคู่กันนะคะ ก็จะเป็นร้านแซ่บปากสั่นนะคะ เจ้าแรกในไทยผลไม้คลุกแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะคะเพื่อนๆผลไม้ตักเองเลยนะแบบเป็นเต็มเต็มกระปุกเลยค่ะเพื่อนๆ หนูมาจากช่องเที่ยวบ้านเจ้าขาพาไปค่ะ อ่า ร้านนะคะเป็นร้านลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีแบบยำฟรีด้วยใช่ไหมคะ คือซื้อลูกชิ้นปุ๊บพี่เขาจะยำแบบตรงนี้ให้เลยนะคะ อันนี้ร้านเดียวกันใช่ไหมคะพี่ มีเปี๊ยะลาวาด้วยนะคะ กับน้ำอัดลมนะคะ แหมครบเลยนะ กินของแซ่บๆ แล้วก็มาจบกันที่เครื่องดื่มด้วยเนาะ แบบเย็นๆสดชื่นนะ มีของหวานด้วยก็คือเป็นเปี๊ยะลาวา เปี๊ยะลาวาในที่นี้คือแบบเราเวลากัดปุ๊บไส้มันจะแบบเป็นลาวาไหลออกมาเลยนะ ปั้นเองเลยเหรอคะพี่ โอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ โซนโซนตรงนี้คืออะไรคะพี่
อ๋อไม่ใช่ขนมไอ้ไข่
อ๋อตกใจเลยโอ้โห พี่บอกก่อนพี่หยิบคว้าเลยหนูกินหมดนะอะไรครับพี่ อันนั้นเปี๊ยะอร่อยแต่ไอชีพมาเมื่อกี้ไม่ใช่เปี๊ยะ <laughs> โอเคค่ะ มาฝากร้านตรงนี้ได้เลยนะคะอ่าตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เป็นน้ำชาพร้อมดื่มเลยนะคะอ่าน้ำชาพร้อมดื่มนะคะ แหม่น่าทานจริงๆเลยโอ้พี่ขอโทษตรงนี้เขาจะเป็นอันนี้คืออะไรนะคะพี่มะม่วง มาเป็นมะม่วงแล้วก็มีแบบเป็น นี่ด้วยเนาะอ๋ออันนี้คือทำเองนะพี่ขอโทษเมื่อกี้เดินเราไปทางนู้นพี่มองอะทิ้งกล้วยทำไม ขอโทษ ตรงนี้นะคะใครอยากทานของแซ่บมาตรงนี้ได้เลยนะแหมแซ่บๆกันเลยนะคะมะม่วงนี้น่าทานน่าทานเปรี้ยวๆเปรี้ยวหวานนะแบบสดชื่น โซนนี้ก็จะเป็นแบบของเล่นเด็กๆหน่อยนะแหม ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านน้ำปลาหวานแม่นุ้ยนะคะเป็นบุฟเฟ่ผลไม้นะคะเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากทานแบบแซ่บๆแล้วแบบตักเองด้วยนะผสมได้ทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหน่าทานมากๆเลย ตอนเข้ามานี่ก็มีหลากหลายร้านให้เลือกทานกันเลยนะคะแล้วก็ข้างหน้าน้องเจ้าขาก็จะเป็นอาเคบับนะนี่อันนี้แบบเมนูที่แบบคู่กับวัยรุ่นซาลาบี้ซาลาบี้ค่ะเย็นๆกันเลย เมื่อกี้ซาลาบี้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นวัฟเฟิลนะคะวัฟเฟิลแล้วก็ใส่เครื่อง อ่าตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านคอฟเฟอร์นะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้เราพาเพื่อนๆไปดูแล้ว อันนี้นะคะก็คือจะเป็นแป้งครัวซองนะ แล้วเขาก็จะเอาไป หนีบกับตัวที่เป็นแบบ ทรงเป็นวัฟเฟิลนะคะ แล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลย น่ากินมาก เมื่อกี้สั่งแล้วนะคะ ก็จะเป็นอานูเทลล่ากับอัลมอนด์นะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่วิปปิ้งครีม คือน่าทานมาก โซนนะคะ ก็จะอยู่โซนเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็โซนที่เป็นแบบต้นไม้นะอยู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้พี่เขาโรยโรย icing เนี่ยเลยใช่ไหมคะพี่ โรย icing น่ากินมากเลยนะเพื่อนๆร้อนๆแล้วแบบโรย icing สวยอะ หลังจากนั้นก็นูเทลล่าใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อ่านูเทลล่านะคะเยิ้มๆเลยนะคะเพื่อนๆใส่ทั้ง icing และนูเทลล่านะแหมฉ่ำๆกันเลย
หวานไปเลยครับ
ถ้าฉ่ำๆป๊บๆปังๆจุกๆเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอ่ะแล้วก็มีโรยอัลมอนด์ด้วยค่ะเพื่อนๆแหมกรุบๆนะกรุบๆ
แป้งแล้วเสร็จแล้วจะพึ่งไม่ต้องพลิกหรอก
เพื่อนๆก็มาตรงนี้ได้เลยนะโซนก็คือโซนอยู่ตรงอ่าเฟอร์นิเจอร์นะคะแล้วก็ตรงต้นไม้ที่น้องเจ้าขาถ่ายไปเนี่ยแหละเดินเข้ามาปุ๊บก็เจอร้านพี่เขาเลยเขาจะเป็นขนมคอฟเฟอร์นะคะ คือใส่ท็อปปิ้งเยอะๆนี่คือน่ากินมากไส้จุกๆกันเลยอะ น้องน่ารักจัง <laughs> งานแฟร์นี่มาเป็นครอบครัวนี้น่ารักดีนะคะอบอุ่น ตรงนี้นะคะก็คือเป็นโซนเมื่อกี้เหมือนกันก็คือร้านคอฟเฟอร์นะแล้วเขาก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยเนาะโอ้เฟอร์นิเจอร์แบบหลากหลายสวยงามมากเลยนะงานไม้เลยนะคะพี่บอกเขาไปด้านในเลยใจดีจัง ตรงนี้นะคะนั้นน้องสหาพามาด้านในเลยกัน นี่นะเข้ามาด้านในเฟอร์นิเจอร์นี่คือจะเป็น หลากหลายเลยนะคะก็จะเป็นทั้งโต๊ะนะตู้นะหรือว่าเป็นเก้าอี้นะคะเป็นงานไม้นะคะสวยมาก ถ้าเป็นตรงนู้นก็จะคือเงาเลยนะเงาสวยมาก คือด้านหน้าคือจะเป็นร้านเขาใช่ไหมข้างในก็คือจะเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะคือแบบสวยมาก เบอร์นะคะเพื่อนๆก็คือ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง หก นะคะ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก นะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบสนใจเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะคะเป็นงานไม้นะก็มาได้ที่นี่เลยนะคะก็ติดต่อเบอร์โทรทางนี้ได้เลยที่น้องเจ้าขาฝากไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณค่ะ สวยๆทุกอันเลยนะคะเพื่อนๆคือสวยมากงานงานนี้คือประณีตจริงๆเมื่อกี้ฝากเบอร์โทรไปเรียบร้อยจัดไปเลยค่ะเพื่อนๆคุยกันจน <laughs> ตากล้องไม่ไหว <laughs> เพื่อนๆตรงนี้นะคะคือเป็นเครื่องดื่มไมโลอยู่หน้าหอประชุมเลยนะคะเพื่อนๆเดินเข้ามาทางเข้าตรงหอประชุมนะอุ้ยเพื่อนๆคือเป็นไหมแบบเวลาผ่านแบบร้านไมโลแล้วแบบเห็นเครื่องดื่มแล้วแบบมันมีแบบเป็นแก้วสะสมมามันน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยอ่ะดูดิ คือมีหลายแบบนะไดโนเสาร์เด็กก็มานะคะหรือว่าจะเป็นแบบรถไมโลฟุตบอลก็มีนะแหมน่าสะสมเหลือเกิน นี่นะคะพี่เขาก็จะชงตรงนี้เลยนะเข้มข้นนะคะเพื่อนๆนี่ ก่อนหนึ่งเขาก็ใส่ผงไมโลไปก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นนี่น่าจะกดน้ำไมโลตรงนี้แน่เลย เพื่อนๆเป็นไหมแบบเวลามางานแฟร์เนี่ยคือต้องมาต้องมาจัดกับไมโลอะคือมันเข้มข้นอะไม่รู้เพราะอะไรคือถ้าหากว่าเราชงเองกับมากินเงี้ยรู้สึกว่าแบบนี้อร่อยกว่าไม่รู้เพราะอะไรเนาะ นี่ เมื่อกี้นะคะเพื่อนๆเราก็พาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศแล้วนะคะที่เป็นแบบร้านค้าแบบโทษยาวเลยค่ะเพื่อนๆของกินนี่คือแบบเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวนี่คือครบอยู่ในที่เดียวนะงานนี้ก็คือจัดหลายวันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆน้องเจ้าขานะคะก็ขอจบคลิปนี้นะคะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยห้ามลืมเด็ดขาดห้ามลืมเด็ดขาดนะคะก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะนั้นน้องเจ้าขาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย